บทเรียนชีวิตวัย 60 ปี ขอฝากถึงทุกๆคน ก่อนวัย 60 จะมาถึง อยากทำอะไรให้รีบทำ อยากไปไหนให้รีบไป จะได้ไม่ต้องเสียใจตอนแก่ 1. ใช้ชีวิตให้มีสีสัน จงทำให้ชีวิตตัวเองมีสีสัน ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสนุก หากิจกรรมที่น่าสนใจทำ ฟังเพลงที่คุณชื่นชอบ อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ ผ่อนคลายซะบ้าง ยิ้มแย้มแจ่มใส ทิ้งปัญหาและความทุกข์ไป นี่แหละชีวิตที่มีสีสัน 2. จงอยู่ด้วยตัวเอง เมื่อแก่ตัวลงก็ยังต้องพึ่งตัวเอง เพราะลูกๆไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอด อย่าคิดที่จะให้ลูกเลี้ยงเราตอนแก่ เพราะเขาเองก็มีงานที่ต้องทำ อย่าไปเพิ่มความกดดันให้เขา อยู่บ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เรียบง่าย ด้วยเงินเก็บของตัวเองจะดีกว่า และอย่าลืมว่า อย่าแบ่งสมบัติให้ลูกเร็วไป จำไว้นะ ของพ่อแม่ยังไงก็เป็นของลูก แต่ของลูกยังไงก็ไม่ใช่ของพ่อแม่ เวลาคุณแบมือขอเงินลูก คุณจะรู้ว่ามันยากแค่ไหน 3. ต้องใจกว้าง อายุก็ไม่ใช่น้อยๆ อย่าเคร่งครัดกับตัวเองเกินไป เปิดใจให้กว้าง อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน อยากใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ใส่ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตที่ควรทำเพื่อตัวเอง ถ้าไม่ใจกว้างกับตัวเอง เมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึง คุณจะเสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ 4. อยู่อย่างไร้ความกังวล จงใช้ชีวิตอย่างไม่กังวล เรื่องของลูก อะไรที่คุณพอที่จะช่วยได้ก็ช่วย ส่วนอะไรที่ลูกไม่ต้องการให้ช่วย ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลไป ไม่ต้องเข้าไปก้าวก่าย แก่แล้วควรจัดการเรื่องของเราก็พอ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งปัญหาของคนอื่นเขา ยิ่งไปยุ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ตัวคุณเองลำบากขึ้นเท่านั้น 5. อย่าทวงบุญคุณคน เมื่อแก่ตัวไป อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาพูด ว่าคุณเคยช่วยเหลือใคร คนอื่นทำดีกับคุณไหม เรื่องแบบนี้ควรปล่อยผ่านไป คุณแค่รู้ตัวคุณเองก็พอแล้ว ถ้าลูกขอให้คุณไปช่วยดูแลหลาน ก็อย่าหงุดหงิด แล้วบ่นต่อหน้าหลานว่าลำบาก เรื่องแบบนี้ถ้าคุณอยากทำคุณก็ทำ ถ้าไม่เต็มใจที่จะทำก็แค่หาวิธีปฏิเสธไป 6. มีสุขภาพที่ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อแก่ตัวไปยิ่งสำคัญ ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งต้องรักษาสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิม สนใจเรื่องของคนอื่นให้น้อยลง ออกกำลังกายเป็นประจำ และเรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี เท่านี้คุณก็จะเป็นคนแก่ที่อยู่อย่างสง่า